คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะคุณอะรู้วิธีการทำอยู่แล้ว รวยอิสระ บางคนบอกกับครูว่าหนูอยากค่ะแต่หนูไม่รู้จะทำยังไง แต่เชื่อไหมว่าคุณรู้แล้วครูถามนิดนึงคุณเคยทำสิ่งนี้ไหมเคยวางแผนไปเที่ยวหรือเปล่า เคยวางแผนไปเที่ยวไหมคะ เช่น คุณบอกว่าตรุษจีนนี้คุณจะไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว คุณเคยวางแผนไหมว่าคุณจะไปทะเลที่ไหน คุณจะไปโดยยานพาหนะอะไร ออกจากบ้านกี่โมง ใช้ถนนเส้นทางไหน ไปกี่วัน ไปแล้วจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง เคยวางตารางเที่ยวไหมคะ ถ้าคุณเคยวางตารางเที่ยวจริงๆแล้วคุณนั่นแหละ รู้วิธีการสร้างทางที่จะทำให้ตัวเองรวยและอิสระแล้วนะ แต่เราแค่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละ ดังนั้นกลับมาที่ตรงนี้เลย ถ้าอยากมีชีวิตรวยอิสระเราเริ่มจากอะไร เราเริ่มจากการตั้งเป้าหมายก่อน กำหนดก่อนค่ะว่าเท่าไหร่ถึงรวย ต่อเดือนเท่าไหร่หรอถึงจะเรียกว่ารวยละ ต่อเดือนเท่าไหร่หรอ มีรายได้เข้ามาต่อเดือนเท่าไหร่หรอถึงจะเรียกว่าอันเนี้ยชีวิตอิสระและฉันอยู่รอดและอยู่ได้จนแก่ตาย มีเท่าไหร่คะ 2 เราต้องรู้กำหนดเวลา เราจะสร้างพอร์ตการลงทุน พอร์ตธุรกิจที่มันสร้างรายได้ต่อเดือนเข้ามาให้กับเราเนี่ย เราจะใช้เวลาในการสร้างเครื่องผลิตเงินเครื่องนี้นานกี่ปี แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่อยากให้เริ่มคิดไว้ก่อน มันอาจจะ 5 ปี มันอาจจะ 10 ปี มันอาจจะ 7 ปี มันไม่สำคัญเลยนะ อย่างน้อยมันได้ถูกกำหนดแล้วว่ามันจะเกิดปรากฏขึ้นมาในชีวิตเราเมื่อไหร่ และเมื่อถ้าเรามีตรงนี้แล้วอะค่ะ ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางอยู่ เราจะไม่ทำทำหยุดหยุด มันจะไม่เกิดปัญหาที่ว่า อุ๊ย อยากทำอันนี้สำเร็จ แต่ทำไปครึ่งทางหยุด หยุดท้อเหนื่อย เพราะเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะไปที่ไหน และมันจะเกิดปรากฏขึ้นมาในชีวิตเราเมื่อไหร่ ตั้งเป้าเนี่ยครูอยากให้คีย์ไว้คีย์หนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยทำมันได้จริงคือมันต้องอยู่บนพื้นฐานของใจของคุณนะคะที่ว่าคุณเชื่อสิ่งนั้นจริงๆ เช่น คุณบอกว่าคุณอยากมีรายได้เดือนละ 5,000 ล้าน แต่ณวินาทีที่คุณกำหนดตัวเลข 5,000 ล้านว่ารายได้เดือนละ 5,000 ล้าน แล้วใจคุณรู้สึกว่าบ้าไปแล้ว <laughs> ไม่น่าจะใช่เพ้อเจ้อแล้วมั้งแสดงว่าจริงๆแล้วใจลึกๆเราไม่ได้เชื่อ ดังนั้นกลับมาค่ะว่ามันตัวเลขที่เท่าไหร่ที่คุณอยากได้และใจคุณก็เชื่อในศักยภาพของคุณ คุณไม่ได้ว่า 5,000 ล้านเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นไปได้สำหรับคนที่เชื่อ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูซิว่าใจเราเราเชื่อที่เท่าไหร่ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ตรงนี้มันไม่สามารถบอกได้ว่าของคุณเท่าไหร่ ถ้าคุณบอกว่าของคุณเนี่ยคือ 1 ล้านใจคุณซื่อสัตย์ คุณรู้สึกถึงศักยภาพนั้นของคุณต่อให้ตอนนี้วิธีการอาจจะยังไม่ชัดแต่รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ คุณเขียนที่ 1 ล้านเลยค่ะ หรือคุณบอกว่า 200,000 อยากได้อิสระมั่งคั่งเดือนละ 200,000 เนี่ยแหละ ฉันจำได้ ฉันรู้สึกถึงฟีลว่าฉันเนี่ยแหละได้ อ่ะคุณเริ่มที่ตัวเลขนี้ก่อน มันไม่ได้แปลว่าคุณเริ่มตัวเลขนี้แล้วมันจะจบตัวเลขนี้ตลอดชาตินี่ถูกไหมเรากำลังสร้างความสำเร็จความมั่งคั่งในขั้นแรกของไลฟ์สไตล์ชีวิตเรา งั้นเราใส่เลขนี้เลยค่ะ แล้วก็ขอให้ทำอย่างติดต่อต่อเนื่อง ซึ่งการมองหาเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งเนี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับจริตเรา ขึ้นอยู่กับตัวเราและ มันคำถามที่ว่าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไร คุณอยากจะลงทุนอะไร ที่จะสร้างความมั่งคั่งให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณไว้ อันดับแรกให้เลือกแบบนี้ก่อนนะว่าทำธุรกิจอะไร ลงทุนอะไรที่มันมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สอดคล้องกับเป้าหมายความมั่งคั่งของคุณ แล้วคุณค่อยเลือกต่อว่าแล้วในบรรดาธุรกิจที่เป็นตัวเลือกมาเนี่ย มันมีอันไหนที่มันถูกจริตคุณ หรือคุณคิดว่าคุณสนใจ เพราะอย่าลืมว่าการทำธุรกิจหรือการลงทุนให้มันประสบความสำเร็จ คุณต้องเอาตัวไปคลุกไปเรียนรู้กับมันเยอะมาก อย่างน้อยมันต้องมีความชอบความสนใจอยู่บ้าง มันถึงจะทำได้ติดต่อต่อเนื่อง ถูกไหม เพราะว่าเป้าหมายของเรามันเป็นระยะยาว 5 ปี 10 ปี คุณต้องทำมันได้นานขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยให้เลือกจากตรงนี้ค่ะ ครูฝนเชื่อเลยว่าถ้าคุณมีแบบแผนนี้ไว้ในใจแล้วนะคะ การลงมือทำทุกครั้งของคุณมันจะไม่ได้ทำไปสูญเปล่า คุณจะรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรเพื่ออะไร และความมั่งคั่ง และความอิสระของคุณ มันจะเป็นของคุณค่ะ ครูฝนเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ